กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อป้าลุง แม่ยายจื้นเห็นยังนอกกังกูกังก้าอยู่ พูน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  เฮ็ด
ให้เอามาไปว่า
พากันเฮ็ดหยังอะนะเฮ้ย เฮ็ดขนม
บ้านขนม
โอ้คือดูแท้เนาะ น้องคำ
คือถ่ายคลิปแม่
สุก สุกจังหวัดเลย
กำลังตั้งหัวหนึ่ง
อืม นั่งลง
กำลังตั้งไว้พี่น้องเลย
ป้าแต่พี่น้องเอ้ย
เอาคำเปล่า ไอคิวนะ
เอายังเห็ดใจมันเอ้ย
อันนั้น น่ะอะไรเฮ็ดพิเศษให้พญายจอย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ป้าโถใจมัน
ใจอันนั้น
ใจเออหมักผ้าหมักผ้า
มักอื้อมักข้าว
พอเราว่าใจมันแต่กังยอมใจตัวเลย
บ่เห็นถอด
โอ้พี่น้องเอ้ย แม่น้องอเนยขายถ่านโอ้ทั้งหลุมกะ
แม่
ทั้งเทิงกับน้องคำเห็ดขนม
ยังเลยใครค่ะ เคยงานห่อขนมห่อขนมไว้ลงวัดน้ำ
อ่า แม่น
ตะกี้เอาใส่นี่น้ำมันผ้าออกมาน้ำมันเบิดเรื่องบริที
เออ อืม อืม
วิธีห่อน้องข้ามแบบอัน
อืม
สบายดีป่ะล
ตามใจผู้หมักพี่น้องเอ้ยุ
ง
ห่อสิบ่งามปานใดก็อย่างของมัน
โอ้ยห่อแล้วนะว่าแต่มันแซ่บนะเอ้ยมันบ่ยั่งดอก
มัน
เนาะ
เอาใส่ใส่อีลาใส่ใส่
ใส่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 มือล้างแล้วบ่ลูกไปล้างมือก่อน
ขอโทษขออภัยมันเด้อพี่น้องเอ้ยน้องทำหนังแล้วนี่กะ
แม่นนั่ง
ปวดขาเลยเห็ดผู้เดียวนี่ได้หวดหนึ่งแล้วเอาไปตั้งไว้นะ
โอ้ได้หัวหนึ่งแล้วได้พี่น้องเอ้ยแม่นว่าสิได้สำนีได้เนาะ เพิ่นเฮ็ดคนเดียวเพิ่นพู้
แม่น
น่ากินจังเลยจ้าพี่น้อง
เฮ็ดนะเฮ็ด อืม อืม เฮ็ดต้องมาเฮ็ดงาม
ใส่ใส่กับปะลุง
อืมมาเฮ็ดแบบนี้เลย
อืม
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 อืม ห่อแบบบ่ต้องพับ
แซ่บได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้
แบบบ่ต้องพับหลายอย่างหลายแนว
อืม
ปลาลุงจ๋า
โอ้น้องแก้มบุ๋มกันค่ะ
ใส่ใส่อยู่เด้อ
ใส่เลยลูก <laughs>
ว้าน้องน้องน้องโน
อิ๊ ว
เออเฮ็ดแล้ว บ่เฮ็ดใหญ่ปานนี้ก็ได้ล่ะ
น้อง มันใหญ่ลูกมันใหญ่โพด
ใส่ให้มันสิเหลือ
เออ มันเลืออยู่แล้วใส่ยังลายๆหนึ่งอันเดี
นี่ห่อได้นี่ นี่เฮ็ดได้นี่
กินน้องลุง
จิ้มลงใส่
แซ่บไร
แซ่บบ่
อืม
เบอร์
เออยังก็ <laughs> เขาเจ้าบ่อยไปส่งดอก อืมพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยขายถ่านพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้เงินเท่าใดเนาะเต็มรถหุ่นใดเอาแต่ของแม่อาเนยนี่นี่
เรียกแทนนะ
จักดิ เฮ้ยได้เท่าใดเฮ้ยขายถ่านนะ ฮะ
หน้าทำ
โอ้หน้าแม่น้องอาเนยโคตรดำเลยจ้า <laughs> เสียงอันสิรบกวนแหน่จักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอา
ใช่
อันเข้าบ้านพ่อใหญ่จ้อยพี่น้อง
แบนให้ซื่อร้อยปั้นมันๆนะแบนให้ซื่อใส่ใส่เองใส่มันสิเหลือ
แบนไว้ลูกแบนไว้ซื่อๆเออ ใส่มันสิเหลือเนาะ
แม่ใส่เอง
มันเหี่ยได้บุ้มเอ้ย
ใส่เล็กกับผมไม่เคยกินเลย
ทองคำบรรดูเหตุพี่น้องเอ้ยไปเปล่าตองนี่คำ
เอาเอง
ป้าโตเนาะ ตัวดูเห็ดเนาะเฮ้ยเนาะ
ปลาไอซีนอนนะฮะก็ไปเอาตอง
อืม ใส่ละลายรสใส่มันนะ มียังแหน่ใส่เป็นก้อนนะ
ถั่วถั่วอันถั่วอันถั่วเลี้ยงน้อย
โอ
กับเอามะพร้าว
้
มันสิแห้งแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องคำมาคั่วแห้งไป
อืม โอ
มาเอาไปหนึ่งมันกระสุ่มซ้ำใส่กันคือเก่า
้ แม่นกระแซบคือเก่าพี่น้อง
แม่ มาเอาไปหนึ่งมันกระสุ่มซ้ำใส่กัน
อืม น้องคำพันดูเห็ดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดกินพี่น้องวันพรุ่งนี้วันพระ
แม่น
เอาไปใส่บาตรนำ
คนไทยเลย
เฮ็ดนาได้ค่ะลอย
นาไปเดี๋ยวรอยมัน
เฮ็ดนาแล้วมันเปลืองกันขนม
แม่นว่าสิบ่แซ่บ
พ่อบ้านเห็ดปลาแซง ไม่ลืม เป็นเห็ดเบิด
เห็ดใส่ยังเอ้ย
บ่ใส่น้ำตาล
อ้าวยังเอ๊ะ
เอาบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่
ขอไปทุ่มตัวกันเถอะ
บ่ใส่น้ำมัน
อืม
อ้ายเพิ่นเพิ่นบ่กินน้ำมัน
อืม อืม โอ้แล้วแหละงามนะเฮ้ย ป้าโธ่ เออเนาะขายถ่านนะเนาะ
มาดีพี่น้อง
โอ้แม่ค้าขายปลาพี่น้องเอ้ย
ขามาขายปลา แม่กิ่ง
เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน
เออมาเบิ่งรถพี่น้อง
มันใส
ปลาไปเอายังคาน่ะ
ปลาตัวใหญ่ปลานี่บ่
ตัวใหญ่ปลามองแปะเขาเนี่ย
โอ
คืองามแท้
้
ปลามองแปะ ใครมองมองมองหาเลย
อืมเฮ้ยเบิ่งด้วยตัวใหญ่เกินเฮ้ย
ปลาอย่างนี้
โอ้ยจะมาตัวใหญ่
ปลาเลี้ยง
ปลาตะเพียน ปลาสามโลเนาะ
ปลา
บ่อปลาคลองใด
เออปลาผา
ปลาเลี้ยงบ่
บ่
ปลาคลอง
ไม่เที่ยวนั่นไม่เที่ยว
ชีเป็นหมอถึกนะพี่น้อง
ข้าตะกอทาน
เฮ้ยเฮ้ยแนมมาด้วยหน้าแต่ละคนนะนะหน้า <laughs> คือมุมแต่
เอาบ่
ถามไม่ใหญ่ก่อนแล้วจะเอาบ่
ให้แม่ใหญ่มาเบิ่งด้วยแม่ใหญ่
ปลาปลาเลี้ยง
เอาบักด้วยแม่แรงเอาอีบ่ปลาเนี่ย
บ่ปลา ปลาของ
อืม
เพิ่นว่าเอาจังซื้อให้เพิ่น
มาแม่ลาย
อืมญาติเพิ่นอยากเนาะ
เพิ่นว่าบ่เอาก็บ่เอา
แล้วแม่แม่จื้นเป็น
ปลาใหญ่ไหม
ปลาน้อยหรือปลาใหญ่วะสัน
เพิ่นเป็นผู้เฮ็ด
ปลาปากปลาของ
แม่ใหญ่จื้นเป็นคน เฮ็ดกินแท้พี่น้อง
สามโลนะมาปลาเงินบ้านน้ำม่วง
เบิดในร้อยนะเบิดเบิดในร้อยนะ
ยากแล้วยังไม่ได้ขึ้นชิง
อาติดเบิ่งดูหามสองโตได้บ่โลน่ะ
โอ้ยแถมได้ไหม มันตามชิงเขาคือกะสองโลไป
ปลาน้อยมันคือบ่มีเนาะ
มันบ่มีแม่เอ้ย
อืม
บ่แม่เนิ่นจะกินยังบ่
น้ำขึ้นแห้ง
มันบ่ได้นอนเลย
เบิ่ง
บ่สองโตโล
ได้ดอก เข้าไปอีก
ตัวใหญ่นี่นะ
เออเออ
แล้วเราจะไปเป็นไง
เดี๋ยวได้ตัวใหญ่บ่
ลาบกินเถิด
แถมบ่เลยนะอุ้ยสองโตนี่
โอ้ยแถมกันย่อมเลยพี่น้องเลย
เฮ้ยยาวเลยพี่น้องเอ้ยพาวา
เบิ่งในหน้าดำหน้าแดงไปกวาดถ่านนี่จะเบิ่งดู
เออ
ปวดฐานต้องทำแล้ว
เออ
โลหนึ่งขีด
เอ้ยแถมไปเลยขีดหนึ่งบ่ต้องไล่ดอก
โอ้ยเขาก็ไหลคือกัน
เขาไล่บ่
ตัวหน่อย
เออเขาไหลเอาเบิด
เอาเอาพอดีโลแหละบ่เอาขีดเอาเขิดแหละเอา
มันหายากแล้วมันโลมันจะโล
โลหลายปานใดก็เดี๋ยวนี้
โลละโลไอ้แม่
ปลายได้ มันหายาก
โลละร้อย
ร้อยสิบบาทหนึ่งเอาปัว
สองต้นก็บ่ได้มาโลบาท
อืม
สามต้นมาโลปลาย
โลไปนะโลสอง โลสองพอดี
สามโตหั่นแหละเอ้า
โลสอง
เอาสามเฮ้ย
ร้อยเช้า
ร้อยสามบาท
โลสองขีดบ่นี่นะ
อืมโลสองขีด อืม
ร้อยสามบาทบ่เฮ้ย
ร้อยเช้าบาท
ใส่โลสอง
ในซ้ายฮะเบิ่งเออ
น้ำมันน้ำมันกับกวนหนึ่งหาที่บาทเลย
แมน อิหยังกับแพงเบิดเนาะทุกมื้อนี่นะแพงทุกอย่าง
เออมันยังกับแพง แพงทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
ยังไปร่วมอยู่บ่ยังไปร่วมอยู่บ่
แม่น
ไปรวมเลย
อืม
ไปล่างเอาลูกไปล่างเอาเลยไปล่าง
ไปล้างเอาลูก
เฮ้ย ไปล่างเอาเลยสิเป็นยัง
บ่ได้หักค่าน้ำมันพี่น้องเอ้ย
มาแม่สิบีบให้ลูกมา
บ่ได้เอาค่าน้ำมันมาติ
เออบ่ได้หักค่าน้ำมัน
เออ โอ้ยเฮ็ดไปนี่แหละบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะจักสิหาหยัง
หานั่นนี่แหละครับ
แม่น
น้ำมันกับแพงบาทเนี่ย
น้ำมันก็แพงอะลีใด
บ่ได้หักค่าน้ำมันพี่น้องเอ้ยมันนี่นะนี่ป้านี่แม่กิ่งไปขายบ่ได้ค่าน้ำมันจ้ะ
แพงแพง อืม
เดี๋ยวแม่
<laughs>
ไปซื่อๆ
ตั้งให้
เออ
เออ
เฮ้ยโตจ่ายแล้วแหละ
นะ
บ่มีเงินบาทบ่เอาเงินบาทเลยเรา
ร้อยสิบบาท
บ่มี
ร้อยสิบบาท
หยุดแล้ว
บ่มี
หยุดแล้ว
บาทบ่ เห็นได้จ้ะ
บ่มี บ่มีเงินบาทยาก
มีใบเดียวนี่แล้วนี่นะนี่เอ้า
มันค่า
ผู้ขาก็บ่มีเงินทอน
มันค่านำเงินบาทนี่แหละ
สิบ่เอาอยู่บ่สนะ
มาแล้วเดี๋ยวเรามาแวะเอา
บ่แล้วเป็นนายว่าแม่ผมมือ
อ่ะ
เออ
มาก่อน
ร้อยสิบบาทเออ
เออเออโอเคสนะเท่าไรรวมเป็นเงินกีบเท่าไรนี่
เออ สี่สิบสามพัน
เออสี่สิบสาม
สิบบาทกับสามพัน
เออเออเออ
สี่สิบสาม
มาแหวะเอาได้เห็นเที่ยวดูอยู่ดอก
อืม
เออมาอยู่ดอกเมื่อวานก็มาเมื่อวานนี่นะ
จะเอามาหัวชมบาทเลย
เออจะมาจะก็แวะเอา
มันนี่นะเอาเงินน้ำ
นี่นะมันเลือนี่ผู้ขาจะเอามาห่อสมกิน
ให้ม่วงแล้วจะมาอยู่ไหน
โอ้ จะว่ากำไรไปจ้างหัน
บ่นะ
โอ้ยได้ไปปลาสาม
บ่ได้
<laughs> ว่าเลยดิ
โล
อืมกะลิ
เอาปลาใหญ่มันโลเท่าไรเขาขายอยู่พุ่นนะว่าตรงๆโอ
ปลาเพียโลร้อยสามสิบบ้ริตัวปลาเพีย
เออเออเออ
ปลาเพียบ่ได้ตัว
อืม
อันนี้ก็แปดชิปมื้อได้บ่มีนะ
เออเออแมน
มันขึ้นละลายหมดได้เนี่ยโลละร้อยซะ
อ๋อมันบ่มีนี่
อืมอืมอืม
ปลาเพีย
มันบ่มีปลาถามัน
ก็ขึ้นละลายหมดได้เนี่ย
แมน
ถาถาแต่เจ็ดโมงเช้า
อืม
มื่อนี้เขามื่อนี้เขาก็มาเอาอยู่เนี่ย
มื้อนี้ จักบ่าย
อืม
สองโมงแล้วบ่
ปันนาจิกมาเอาอยู่เศร้าโล
ปลาปลาน้อยนะโลเท่าไรปลาน้อยนะชื่อชื่ออยู่คลองน่ะ
ตะกี้นะ
โลเจ็ดสิบ
ไปซื้อ
เจ็ดชิป
เจ็ดสิบแต่เก่านะเฮ้ยเต็งก็เคยไปซื้ออยู่
มันบ่มี
ปลาอันนี้จะแปดสิบนี่
น้ำคืนแล้วเขาว่าย่านน้ำอยู่เลยอยู่เขาว่า
เออแมนเฮาบ่เที่ยงเจ้า
ปลาน้อยเจ็ดสิบบ่เดี๋ยวนี้นะ
อืมตะกี้
อืมเจ็ดสิบปลาน้อยทำ
หากมันบ่มีเดียวนี่เนาะ
จะมาขายจะมาต่อโลแปดสิบได้บ่
ฮะ
จะเอาไปหาโลปลาน้อย
ตรงนี้ก็บ่ได้ว่าคือเฮาขาดน้ำมันกันเฮาแล่นไปหลายนี่
อืม
นะ
บ่ได้เด้
อืมมันบ่ได้
โลร้อยได้มึง
สมมุติว่าเฮาว่าทงหนึ่งเฮาได้กิน
นะ
อืม
ทางเมืองสี่ห้ามื้อนี่น้ำบก้
โอ
น้ำน่ะคืนแห้งกะอ่างคืนทางเบิง
จักสิหามื้อบ่ อืม
ปลาเพี้ยของได้ในโลละโล
โอ
บางห้าหกมื้อนี่ปลา
้
นี่นี่
เขาได้เข้า
อืม
แห้งแล้ว
หนึ่งนั่นเจ็ดแปดโตปลาไผก็บ่อยากซื้อ
อืม อืม
ปานได้จิกมาเอาเช้าโลมื้อนี้ก็
โอ้
ก็ไปเฮ็ดเวียกเขาได้เขามีงานเด้
<coughs> อืมแม่นแม่นแม่นเนาะ
อ่ะขอบใจหลายเด้อ
ไปบัดนี้เออเออขอบใจคือกัน
แล้วเด้เฮือนเอาไป
โอ้ยบ่แล้วดอก พี่น้องใส่แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วงามพี่น้องยาบานกระแจบคัก แต่ว่าคนห้องเจ้าว่าบ่ได้ยินมาจากเขาใส่เพดานนี่เทิงเนาะ ใส่เพดานคือทางห้องใต้นะ อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปเนี่ยแม่น้องแก้มบุ๋มกับเสียมลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อป้าลูกเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี
สบายดีป่ะลุงบาย
นี่เอ้ยเขียวจะไปใส่ไปดิ